เช้าที่สดใส อืม ตื่นแล้ว เออเออก็สิลาไว้ อ่าใครอะ แกตาย อ๋อ แค่นั้นแหละ งะ งะงะงะยายายาอยู่ไหน นี่แน่ เอ๊ะตายแน่ อ่า อ่า โอ้ น้ำอะไรติดเนี่ย เอาแป๊บ อืม อ่ารู้สึกไม่ดีเลย เจ็บ อืม ฮ่าฮ่าฮ่า ตายแล้ว ก็อดซิลล่า อืม บักเม่น เออเฮ้ย เออเดี๋ยวช่วยก็ได้วะเฮ้ย อืม ว่างั้นแหละนะ เออก็น่า ห้าบวกห้าได้เท่าไหร่ อืม อืม ไม่รู้อะครับโอ้ย ทำอะไรอยู่ นี่แน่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 แน่นั่นแหละ เออ เออ มาอีกแล้วนะเออพ่อ มา โอ้ย แม่พ่อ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  พ่อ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  ไอ้เต้ากระดูก อืมนั่นนี่อืมหนึ่งหนึ่ง เอ้ยน่าเบื่อจริงๆเลย ได้ โอ้ยเอออีกแล้ว ฮ่ายบ้าน อืม ไม่มีแล้วมั้ง
しかしまあ次から次へと脇役がいっぱい出てきますね。ま、せいぜい頑張ってもらいましああ、あんたもね。
อืม หนังอะไรก็ไม่รู้ดูไปก่อนแล้วกัน เออ โอ้ย อีกแล้ว อืม ฮ่า ฮ่า รูปภาพสมัยตอน ที่พ่อยังอยู่ อันนี้ก็เพื่อนก็เสียละ อันนี้ก็ตอนที่เราเป็นแผลแล้วก็ซิล่าก็มาช่วย ดูถึงสมัยนั้นจัง แต่ก็ไม่นอนละนอนแล้ว จบคลิป